เป็นไรเนี่ย เครียดไม่พูดไม่จา
ปัญหาเยอะ เครียดแบบเรื่องเยอะไปหมด เซ็งนะเนี่ยชีวิตเซ็งมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เซ็งเรื่องอะไร
แบบหน้าตาก็ไม่ดีทำสีผมแม่ก็ว่า เขียนหนังสือก็ขายไม่ออก bestseller ก็ไม่ติด โอ้ยมันแบบ เครียดชีวิตไม่รู้หาทางออกไงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้ยดูหนักหนามาก เอางี้เดี๋ยววันนี้มีเคล็ดลับคลายเครียดมาบอกนะ สวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกเปิดเล่ม Smart Reader Club นะครับ รายการดีๆ ที่จะเปิดโลกกระทัดการอ่านของทุกคน ผมเชื่อฮะ หลายคนเป็นอย่างคนคนนี้เนี่ยนั่งอมทุกข์เครียดนู่นเครียดนี่ แต่เชื่อผมนะครับ มีผลการวิจัยมาแล้วว่าการอ่านหนังสือสามารถคลายเครียดได้จริง ๆ เราไปดูกันดีกว่า หนังสือพิมพ์เทเลกราฟประเทศอังกฤษนะครับได้เคยรายงานผลวิจัยจากมหาวิทยาลัยซัสเซ็กซ์เมืองไบรตันประเทศอังกฤษไว้ว่าการอ่านหนังสือนะครับสามารถคลายเครียดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากเลยนะครับผมเมื่อเทียบกับการคลายเครียดในรูปแบบอื่นๆ เพราะการอ่านหนังสือนะครับสามารถคลายเครียดได้ถึง 68% นะครับและทำให้จังหวะการเต้นของหัวใจเนี่ยลดลงด้วย ส่วนการฟังดนตรีนะครับสามารถคลายเครียดได้ถึง 61% การดื่มน้ำชาคลายเครียดได้ 54% ครับ ส่วนการเล่นวิดีโอเกมสามารถคลายเครียดได้ถึง 21% ครับ แต่เราพบว่าอัตราการเต้นของหัวใจนะครับจะสูงขึ้นกว่าตอนที่เริ่มต้นครับผม เพราะฉะนั้นเราจึงสรุปได้ว่าการอ่านหนังสือนะครับมีประสิทธิภาพในการคลายเครียดมากเลยทีเดียว